สวัสดีครับ วันนี้เราจะมากินปลาเผากันนะครับ เราจะทำน้ำจิ้มปลาเผากันนะครับ ขั้นขั้นตอนแรกนะครับ เราใส่พริกก่อนเลยนะครับ
ในนี้มีอะไรบ้าง ให้ป้าๆน้าๆดูก่อน
มีรากผักชีครับ แล้วก็พริกแล้วก็กระเทียมครับ
ใส่ลงไปเลยครับ ทีนี้ โอ้ยร้อน ใส่ลงไปเลย ใช้เครื่องปั่นง่ายดีจ้ะพี่น้องจ๋า เอาแบบง่ายๆเลย แล้วก็ใส่อะไรบ้าง น้ำตาลมะพร้าวครับ
น้ำตาลมะพร้าวนะครับ
เอาให้ป้าๆน้าๆดูด้วย
ดูครับ
เทลงไปเลย เพราะว่าแม่คดไว้ละ เออ เตรียมเครื่องจ้ะพี่น้องจ๋า เตรียมเครื่องไว้ให้น้องปั่นทำ หัดให้น้องปั่นทำ
น้ำปลาอะไรใช่ไหม
อ่า โชว์ป้าๆน้าๆด้วย ขั้นตอนต่อไปคืออะไร
ดูนะครับ น้ำปลานะครับ
ใส่ ใส่ครึ่งนึงก่อน เออ ใส่ลงไปหมดนั่นแหละ แม่ว่า ครับ น้ำปลา
น้ำมะนาวนะครับ
ทีนี้ขั้นตอนต่อไปน้ำมะนาวครับ ทีนี้ก็ใส่น้ำตาล น้ำตาลทรายลงไปด้วยนะคะ โอ้โห เหงื่อเต็มเลยป่ะ เดี๋ยวแม่หาผ้าเช็ดให้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ดูนะครับน้ำตาลนะครับ แต่ช้อนหนึ่งใช่ไหม
ใช่ โอ้โห เหงื่อเต็มเลย แม่พาไปตัดผมมา แล้วก็เลยแวะซื้อปลามาทำปลาเผาให้ตากับยายกินด้วย ผงชูรสใส่ช้อนเดียวก็พอลูก ช้อนนั่นแหละ โอเค อ่ะแล้วในฝาปิดเครื่องปั่นเอานี่
<laughs>
อ่ะโอเค ปิดตรงนี้ไหมอีกโอเคปล่อย เดี๋ยวชิมก่อนว่าอร่อยหรือยัง อ่ะ เลิศ อ่ะ พอละ เติมอะไรอีกไหมล่ะ น้ำตาลอีกไหม
เติมน้ำตาลอีกนิดนึงสิ
อืม แต่สำหรับนางอีนางอีคิดว่ามันพอดีแล้ว อีชอบเปรี้ยวจ้ะพี่น้องจ๋า ชอบเปรี้ยวๆหน่อย แต่เด็กๆเขาจะชอบเปรี้ยวๆหวานๆเนาะ แค่นั้นแหละ ก็เป็นพิธีอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอ่ะปลาเผากัน ยายกำลังก่อไฟย่างแล้ว เรียบร้อย เดี๋ยวเอาใส่ถ้วยเลยครับ นี่ก็เป็นหน้าตาของน้ำจิ้มที่น้องปั้นทำนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อย คืออิทเอาไข่มาใส่จ้ะ เอาไข่แดงมาใส่มันก็เลยออกเป็นสีแดงๆหน่อยนึงเนาะพี่น้องจ๋า เป็นจะแสบอยู่เด้อ รสชาติเปรี้ยวหวานนะคะ เค็มเปรี้ยวหวานสามรส เดี๋ยวเราไปดูปลาเผากันเนาะ เดี๋ยวคุณยายทำปลาเผาอยู่ข้างนอกไปกันเลยจ้าปลาเผากะจิบ่เผาสมชื่อบ่พี่น้อง <laughs> ไฟแรง ยายเอาน้ำมาดับไฟอยู่ นี่ก็จิประมาณนี้ คุณยายเป็นแผนกย่างนะคะ หลานชายเป็นแผนกตำน้ำจิ้ม ลูกสาวเป็นแผนกมือกล้อง เปลี่ยนเปลี่ยนจำแนกกันนะพี่น้องจ๋าทำหน้าที่ของใครของมัน ยายทำปลาย่างตัวใหญ่ใหญ่พี่น้องจ๋าโลละแปดสิบบาท ปลานิลสดๆเลยนะคะ อยู่ในกระชังเนาะที่เขาเอาไปขายในตลาดในกระมังนะ ตัวดินดินดาวๆอยู่นี่แหละ ตัวสดๆเลยโลละแปดสิบบาท ตัวเบ้อเร่อเลย จะกินหมดหรือเปล่า สี่คนเดี๋ยวเรียกยายใบเรียกไอ้นัดมากินนำยายหน่อยนำน้องเชฟ
ยายเอาไปปลูกเหรอ
ก็ไม่ใช่
มันใช้ได้เหรอ เอ้า นี่ยายเนี่ย
เดี๋ยวเรามาดูตอนกินอีกทีนึงเนาะจ้าอิดขอตัดภาพไปตอนกินเลยนะคะ สวัสดีครับด้วย
สวัสดีจ้า
ดีจ้า
<laughs> มากินปลาเผาน้ำกันเด้อ
กินน้ำกันเด้ อค่ะ
<laughs> แซ่บ
มามาเสียบเสียบนัวนัว
ยายไปอ่ะอันนี้เอาไว้ใส่ข้าวยายเอาไว้ใส่ก้างอันนี้เอาขนมจีน
เสียบนัวนัว
แม่นั่งฝั่งโน้นนะ
ๆ มาเด้อแซ่บ
มาเด้อมาเด้อ
เอ้ยอ้วนอดแล้วอ้วน
ยายน้อยอย่าไปหน่อย
มาจ้าได้เวลาแซ่บของเราแล้วอ่ะจีนโซดคือจะกินหมดปะทีนี้สามคนสี่คนสองตัวปัดเถอะดีเนาะบ่เปลืองดีวันนี้
มันคงอยากนะ
มีแต่คนบ่อยากเอ้าตาสำรวจเด็กคือบ่มาคือบ่แบ่งไปให้
อืม
คุณตาไปฟังพระสวดอภิธรรม ทั้งนั้น เอาตัวนั้นมาให้อังไอ้พอเลย
ตัวเดียวกับพ่อมืดละสามคน
มันบ่ไปในวัน
ไปตัว มันทัน
ทันนี้เราบ่ทัน
ทันก็อยู่ไอ้
สัตว์วันเนาะ
กินแล้วยังจะไปฟังพระสวดพี่น้องจ๋าฝ้าวเดี๋ยวนี้
ไปตู้กัน วันนี้เช้า
ฝ้าว ฟังพระสวดอภิธรรมงานศพคืนสุดท้าย อุ้ยเส้นงามงาม
ขนมไทยก็เส้นขาวดีจ้ะ เส้นไทยเหนียวดี
ตลาดเส้นตลาดแกงขาม
เอื้อนมันก็กินเลยมันก็อยาก
เจชวนน้องไปไหนบู
เจอย่า
หืม
เจอย่า
บอกแล้ว เดี๋ยวได้นะคะ
ปนี้ มากินปลาเผา
มาเนี่ย มา
ปลาเผามา มามา
ตอนนี้แหละเจ็บที่เดิน
เรียบเรียบ
ถ่วมฮอดไปหน้าโคกไปเนาะ
ไปนั่งทั้งนู้นเลย
อยู่เบิดเนี่ย
ไหลอยู่สองตัวบักใหญ่มา
มามา
อ้อมไปทางหลังหน่อยทางหลังฉัน
น้ำมันได้แต่ติด
บ่มีดอก
บอบอ
ต้องไปล้างมือก่อน
บ่ได้ตัก นู่นนู่น
ก๊อกน้ำไปทางนู้น
เนี่ยไปจำผักเลย
โอ้ยจากมื้อนี้ที่ไปเขาไปพุ่นน่ะ
ฉันกันละ ทางไปทาง
ไป ไปหลายคืนละ
ไปทุกวัน
ไปสามสี่คืนละไหม
เดี๋ยวนี้ ทำอยู่แล้วมาทำงานแล้วค่ะ ห้าโมง เลยบ่ปั้นแซ่บบ่ หืม อร่อย
เขาตำน้ำจิ้มเองเขาเนาะ
คืนนี้เขาก็หนึ่งปลาละอันทุกคนละอัน โอ้กินสองสามคำ
ไม่ทำเนี่ยบ่กินเขาไปแล้วนำ
บ่อปลามันจืดโพด
อาประสวดสิ
ปลาหลายวัน
มันมัน
ลอยออกมาหอย
มันก็อร่อย มันก็กินอันมันมันมันเขาอยู่บ้าน บอกว่าเบิ่งน้ำไข่เที่ยวได้เพิ่งออกมา
น้ำ
เออสวมพันหน้าโคกว่ะ เขามันทำมา ดูว่าขาวขาวเลยนะแกบอก
ยันหนามันก็ออกแล้วเขา
จ้ะ
ไปสบาย
ก็วันนี้มันยืนตัวน้ำเขา
อืม
มันยืน
มันลงไว้อะใครตัว
ยืนแล้วก็ลงเลยมันได้คนแล้วมันก็ลงตัว
ขายคือเก่านะ
ขายที่เก้าเขา
ความคอย
มันบ่เหลือดอกเขามันอ่อนมันกลัว
มันมาใส่อีกไม่ไหมตอนนั้น
กลัว นี่พวกมันตายไปเป็นลูก เขาเป็นลูก
ตัวของนี้พวกมันก็ยาวของข่อยมันเพียงอกตัวเขา
ของเจ้าพวกแกมันงามของเจ้าพวกมันบ่งามเขา
งามบ่ของพญาหงอีก
เขาพวกมันบ่งามของเจ้าพวก อันนี้ เป็นลูกเหลืองสวย
กับฉีน อีอิง ส่วนกันเนี่ย ก็ฉี่ปลา ไอ้ปอนไม่ได้กินอะไรนะเขาจะคุยมากุ้งเขาไม่ได้กิน
ไปไหน
ไปบ้านเนาะ
พริก
บ้านมันก็เบื่อปลาเขาก็กิน มันกับปลาปลาปลา
แม่เอาขนมจีนมาทางนี้
ชอบเรื่องหนัง
ปันชอบกินผีมันจะปัน
กินของมันก็อิ่มเว้ยผมจำก็ได้เนาะ ไม่กินเขาได้อีกไปกินปลาได้อีก ไป
คนเข้ามาดูน้ำกันหลายหลายจากบ้านไหนจากบ้านไหนดูมาเต
คนดูน้ำหลายหลายวะ เต็ม
็มอยู่ นี่ก็นั่งหน้าบ้านมองงวกซ้ายงวกขวาอยู่
ทั้งวันเบิดวัน
ดูแต่รถเข้ามาดูน้ำ คันไหนมาก็งวกคันไหนมาก็งวกอยู่
หลายปีแล้วแล้วน้ำก็ท่วม
เอาขนมจีนมาอีกหน่อย
มันก็พักไปเลย
ผมคิดเลย
พอ เอาไอ้เขียวมันกลับไปทำงานอีกเลยดิคนนี้
ขอเสียง เป็นยังไงฟันหนึ่ง
เจ็บฟันไม่จะละออมหมด
ฉันยังเสียวกลับลงไปแล้วมันเสียวกินกับบ่แสบ
ใส่ทั้งหมด ไม่ได้จำจ้ะมันเจ็บไหม เมื่อปวดแล้วมันเจ็บละออมมันเลยเป็นไร
รู้รสชาติอยู่แต่ว่าบัดเคี้ยวไปแล้วมันเสียว
อืมผม กินเขาละหมู หิวเขา
ลืมเอาเนื้อเปล่า
ขยับเข้ามาใกล้ๆดินั่งไกลแทะตอดออกตอดออกเว้ย
เคยใหม่นี่ ปั้นเป็นเคยใหม่เลย ผมนั่นไงปั้นว่าผมอำลำ
ต้องท้องมัน
มันใจท้องมัน
คนลำแซ่บ
เราเกี่ยวเกี่ยวมันก็ให้เอาออก
ไอ้น้อยเขาตั้งเด่นตะน้ำ
อืมมาก่อน
อืม
ไปมือหน้าบ้าน
ถ้าเด็กน้อยมันไม่ไป
ไปแล้วเก็บมัน
เด็กหน่อยคุมน้องเหรอเล่นเบิดวันบ่เป็นไข่กันเด้อเนาะ
ยังว่าก็
เป็นแต่เป็นไข่เว้ยเล่นมดวีมดวัน เช้าจนค่ำปั๊บ
มืออ่อย เดี๋ยว มือหนัง
น้ำก็บ่มี
หนังไม่ถือมัน
ลืมซื้อน้ำ
อ่ะมันคือเริ่มหรือเป็น
มันอะไรก็เกี่ยว
ท้อง หรือว่าต้อง เนื้อขีดแล้วเลย
เอ๊ะกิน แบ่งไว้ให้อีฟอกไปตาม ไปหาจานมาใส่ก่อน
ถ้ากันตุ่มปลานิลนะมันก็กิน ปลานิลได้ข้าว ตุ่มเนี่ยตุ่มมัน
ได้ ขายเบิด
ปลานิลมาขายเลย
ตลาด
ขายก็แป๊บกระเพียนก็แป๊บ
ปลาอันนั้นมันเป็นตรงไหนต่อเอก ปลาในเป็นแบบไหนลืม
เสือเหลืองๆก็
นี่
เหลือง
อินาลี มันบอกเขาเช้า เขาได้ตัว ซื้อปลาในบ่ยากเลย สักชื่อลำลืมมันปลาในมันเป็นแบบไหน
ปลาในนั่นแหละปลาเหลือง
แซ่บ
ก็ คล้ายกับปลาทับทิมเลยนะ คล้ายกับปลาทับทิมเลยแหละ
อันนี้แบ่งไว้ให้คุณพ่อนะคะ
เนี่ยปลาปลาในอร่อย ไม่จัง เนี่ยอะไร
สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันกับอีกคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบายหน่อยค่ะปั้น
บ๊ายบาย
บาย
<laughs>